สำหรับใครที่หลงมาดูคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้กดติดตาม กดกระดิ่ง กดพวกนี้ให้ด้วยนะครับ เอาล่ะ ผมจะมาทำอะไรนั้นก็เชิญไปดูในคลิปกันต่อได้เลยนะครับ
อ่าแล้วก็ต้องกราบสวัสดีครับทุกท่านกันด้วยเลยนะ วันนี้เรามาอยู่กันใน Bed War นะ ไม่ใช่ Those Who Remain เพราะว่าผมยังไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรใน Those Who Remain ทีแต่ผมก็ยังไม่ได้ปืน เอ็ม จี หก อาร์ สี่สาม นะ คือสามสอง สามสองดิไอ้ สี่สองสิผมยังไม่ได้ทีนะ เพราะว่าเมื่อไม่ใช่เพราะว่าผมขี้เกียจเล่นตอนนี้นะตอนนี้เราจะมาใช้ kit ที่มันได้เป็น kit ของเลเวลสี่สิบมั้งแต่ว่าถามผมว่าโกงไหมผมผมก็มันก็โกงนะบางมันก็โกงนะแต่ตัวที่ผมคิดว่าโกงกว่าพอๆกันก็ไอตัวนี้อันนี้ก็โกงเหมือนกันเพราะว่าติดไฟแล้ว enchant สายฟ้าได้อันนี้ก็โกงเลยนะเอาล่ะเอาว่าเรื่องพวกนั้นเราช่างมันก่อนมามาเราจะลองไปเล่นกันสัก สามถึงสี่ ด่านดูผมจะไปกับน้องผมนะเราจะเล่น Lucky Block Squid เริ่มแรกผมก็เป็นสายเก็บเพชรตลอดนะผมก็ต้องให้เขาขุด Lucky Block ไปเขาน่าจะไปตรงกลางอ่ะโอเคข้างนี้ได้อีกข้างหนึ่งต่อเลยผมก็จะเป็นสายพวกเก็บเก็บเพชรอยู่ตลอดก็เนี่ยหน้าที่แบ่งกันเพราะน้องผมก็จะเป็นคนสาย เอ เอฟ เค ไปก่อนแล้วก็ค่อยไปบุกทีเราทีหลังส่วนผมก็เก็บเพชร up tier ให้มันพอที่จะอะไรกับเขาได้อยู่ตอนนี้ผมจะไม่เก็บเหล็กเท่าไหร่กู Lucky Block โอ้นมนมนมสภาพโอ้มองทางไม่เห็นเออมองทางไม่มองทางไม่เห็นก็มีโอกาสตกสูงอย่างนี้แล้วกันสองหนึ่งโอเคหมดละลิปโอะน่าเกลียดมากเลยไม่เป็นไรเราแก้ได้โดยวิธีเปลี่ยนช่องเราก็จะแก้ให้เป็นแบบตัวละครดั้งเดิมแต่ก่อนหน้านี้เหมือนมันไม่มันไม่มีวิธีแก้อย่างนี้นะเขาน่าจะแต่เขาน่าจะเพิ่มมาละก็เลยเป็นอย่างนี้คิดเออจะมาใช้ kit นี้แต่ก็ลืมอธิบาย kit นี้มันจะมีอ่าแท่นอยู่สามแท่นแท่นหนึ่งก็แท่นไฟรู้กันอยู่แล้วโอ๊บซื้อมาไม่เป็นไรแท่นหนึ่งก็แท่นไฟแท่นที่สองอันนี้แท่นกันกัน knockback ส่วนแท่นที่สามก็เป็นแท่น heal ก็เอาไว้ใช้คู่ๆเวลาตอนที่เราอยากจะ heal เงี้ยวางไว้คู่ๆกันเราจะได้ heal ได้แบบไม่ต้องกระโดดเข้าแท่นเพราะไม่งั้นมันจะมีคนที่ชอบดันเราตกแท่นแล้วมันจะไม่ heal แล้วระยะแท่นมันก็ไม่ได้กว้างมากระยะมันก็แบบพอใช้ได้อะพอให้เราอยู่ได้อยู่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น ถามว่าแท่นมันดีไหมผมบอกเขาถ้าเกิดในมุมมองผมผมคิดว่าดีนะแต่สำหรับคนอื่นผมไม่รู้ครับว่ามันดีหรือเปล่า แต่ถ้ามันโดน nerf ให้กากกว่านี้ก็ อันนี้ก็น่าคิดอยู่ Now I need block โอเค need ก็ need เลยเพื่อน สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมันลกตัวเกินไปผมจะเอาแท่นอยู่กับแท่นไฟไปตลอด ก็ ไม่รู้ว่ามีมาทำไมด้วยนะสโมกเนี่ย ทางนู้นเหมือนมีคนเก็บไปพร้อมอยู่แล้วแล้วเราไปทางนี้ดีกว่า อืม สายเก็บเพชรก็จะ เสี่ยงอันตรายหน่อยเพราะไม่มีชุดเกราะตายเป็นตาย แล้วถ้าเกิดตายก็คือ เขาได้เพชรเราไปด้วยเพราะฉะนั้นต้องห้ามตาย เอาของช่วยชีวิตไปได้อยู่โอะอย่างนี้ไม่รอด แอปสล็อตตูเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนั้นมันมีแอปสล็อตตูขุดไวโอเค แย่ละ เออเออเออมันได้อย่างนี้สิโอ้ยตายอืมระวัง damage มากไปก็ฮิวตัวเองไม่ได้นะ damage เขาสามสิบผมแต่ผมฮิวตัวเองได้แค่ห้าสี่สิบเอ่อ แท่นฮิวจำเป็นที่สุดสำหรับผมนะ แต่ถามว่าถ้าเกิดจะเอาแท่นไหน combo อันนี้ผมคิดว่าแท่นฮิวกับแท่นไฟอ่ะอันนี้ก็ดีแต่ที่ดีกว่าก็คือแท่นฮิวกับแท่น แท่นการตก อันนี้น่าจะดีกว่าเพราะว่าการตัวเองตกแล้วจะได้ฮิวเรื่อยๆได้ มันจะได้ไม่กระเด็น knockback ไปไกล โอ้ no โอเคจัดไป งั้นถ่ายผมเอามาก็พอดีเลยแต่ว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นายกระโดดสองทีเลยอุ้ยเจ็ดสิบเองละอุ้ยวางไม่ทันเกือบแล้วไง เกือบเสียแท่นไม่เป็นไรเราวางไว้อยู่ อ่าเอาใหม่ แม่นกระทะกันจริงนะพวกนี้ เมื่อไรผมก็ไม่ได้โปรเบสวอลหรอก โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ตายแน่ โอ้ไม่ทันทำไม ได้ อี เอ็ม อืม ตอนนี้มีอยู่ประมาณหกต้องการอีกหนึ่งแล้วเราอยู่ฐานเถอะ ซื้อมาสามแท่น เอาว่าเอาไหมเทีย ต้องเอาไปเถอะ
นี่ซื้อได้อยู่ อืมไม่จิ้มไม่ทาน อู้อู้ โอ้ทุกคนดูหนึ่งลูกพัง
วางไว้ก่อน
ยังทำไมต้องซื้อบอลลูนหมดไปอย่าง แล้ว ได้อยู่
โว้ว
โอ้ยอะไรมันติดกรูเนี่ยน่ารำคาญมาก
อืมชาร์จหมดทุกอย่าง ไอ้นี่ไม่ชาร์จสำหรับผม
บานาน่า ถ้าว่าขอเอ็มหน่อยขอเอ็มหน่อย
เอาไป เราซื้อบอลลูนมาแต่ว่าในกล่องมีอยู่ เอาไป หลังเต็มเลยแล้วก็แท่นกันโอ้
ไป สองเล็ก เอาไปเพชร แล้วก็เอานี้ไว้ป้องกันตัว
โอเคแล้วก็ อืม
ไอ้ไอ้ไอ้นี้มันอาจจะรีมันอาจจะไม่เข้ากับเคียวแต่มันก็ยังใช้ได้
ใช่มันใช้ได้เลยล่ะไอเนี้ย
มัน damage แรง
จะได้ไม่ต้องคิดเรื่องการตีมันตลอด
ช่วงมันไปก็พอแล้ว แล้วคือว่าคือเขาจะไว้ไม่หมดแล้ว
อัพแล้ว
เราจะไปปั๊มคิว หรือว่าให้รีบจบแมตช์นี้
อืมรีบจบก็ได้นะจะได้ครบสี่ตาพอดี
โอ้ โอ้ I dude get out เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
จัดไป
ฐานแตกฐานแตกแล้วมันฐานแตกแล้ว อุ้ยเออเรียบร้อยเลยเหล็กแตกแล้วกูก็จะแตกตามแหละ
อืมมีบอลลูนให้ พอส่งจากลัคกี้บ็อกได้
อืมตายไปตายไปเพราะแค่อีกแล้วอืมไม่ตายด้วยการซื้อซื้อพอร์ต
เอาไปเอาไปใช้ของกูแค่เดียวพอละ
เอ่อ ทำเอ็นชาร์จหน่อย
มีมีแค่หก
ทำลายฐานสี่กว่าได้แล้วแต่
มีเจ็ดแล้ว
ตอนนี้นั้นกะว่า จะให้มันลุกล เรียนข้างหน้าของคุณ แต่ค่าเลสเปลี่ยนไปแล้วแต่ไอ้พวกแคทมันมีของดีอยู่ มีของมันอยู่
ต้อง ใช้สายฟ้ากับอันนั้นก็ข้ามมันได้
โอ้แม่งมึงไงอะ ม่อมมึงมีอ่ะมันมีม่อมมึงมีอ่ะ
ตองตอง ตอง เรียบร้อยคราวนี้ต้องเตรียมไฟไปเยอะๆ
กระดูส กระดูสเฮ้ยชุด
สายฟ้าสามให้มันได้อย่างนี้สิ
ไอ้ ทำ ไอ้เหี้ยนี่มึงมีของดี
โอ้สโนว์บอลอยู่ไหน อ๋อ โอเค
อืม ลำควานไอ้สวยว่ะ กระดูส อืมดอกอืมสองดอกสามดอกสี่ดอกห้าดอก
เรียบร้อยโดนตายแน่ๆ
อืมอืมตายไปเอาของมาก็ต้องการ loot looting guys looting เอ่อได้มาแปดเองไม่ต้องการต้องการยี่สิบ M เว้ย เนาะ
อืม
อืมอืมอืม เราอืมตายไป น้องน้องมีกี่
โอเค
M แล้วน้องมีกี่ M แล้ว
อืมอ่ามิวสี่
อะไรนะ
สี่
จะเก็บให้ได้เยอะๆหน่อย เพราะตอนนี้นั้นจะต้องการมากเอเมอรัล เป็นหนึ่งทั้งหมด มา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 
โอ้อย่างน้อยก็มิสโอเค
น้องต้องการอีกสิบเอเมอรัล ถ้าได้นั้นแล้วแล้วน้องก็คือจะ easy มากเลย อันก็เก็บแล้ว
ฮันแน่ โอเค
เอาเลยเอาเลยจากไปมาเลย ล่อไปหาคุณเฮียวเหรอ ไหวไหมไหวไหม
ไหวสิ ตึบเรียบร้อยแล้วมึง ลงไปเลยมึงอะ
ตายไหมตายไหมตาย
กึกไหมกึกไงก็กึกอะ เรียบร้อย
เรียบร้อยครับแคทเจ็ด
เรียบร้อย <laughs> โดนละโดนของโดนของเล่นเข้าให้แล้ว
เฮ้ยป๊อปแคทเป็นคนญี่ปุ่น
<laughs> ได้เวลาเอาลูท
ป๊อปแคทเป็นคนญี่ปุ่น
โอ้ป๊อกแค่พลญี่ปุ่นได้เวลาได้ลูทจากพวกแกแล้วล่ะโอ้โหเรียบร้อยหนึ่ง
มีรู้อยู่เหรอ
อ่าไปอ่ะใช้ไฟใช้สายฟ้าสาม
มีดาบมาลองแล อืม
อยู่อย่างนั้นไปอ่ะโอ้ไม่โดนอีก
ตอนนี้แนะนำให้เล่นแค่สองตาพอเพราะว่าหนึ่งตามันกินเวลานานมากดูดิ อาจจะเล่นแค่สองตา กล้า ไอ้
โอ้โอ้ no no no
dude stupid
โอ้จิจิส
โอ้ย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 ใครพยายามยิงกูทีนี้ โอ้ no
โอ้ no no อะไรละละ
เออสีเหลืองสีเหลือง
ว้าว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 
ไอ้หนู ไอ้หนุ่ม
กันกันตัวเองตกกัน
เว้ย
มีอะไรโจมตีระยะไกลมี
โหยำปลาไม่โผล่ขึ้นมาความความหวังสูงเราอ่ะ งั้นก็ตัดดี งั้นก็ไม่โดน
เรียบร้อย <laughs> โปรแกรมไม่รอแล้วล่ะ
ส่วนสีนี้เดี๋ยวกูจัดการเอง
อืม
กระดูสกาย กระดูส ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยนี่มันทรงพลังที่สุดนี่ ทรงพลัง ที่สุด
ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เพื่อนมึงยังไงอยู่เนี่ยนี่ทิ้งเพื่อนนี่
โหเข้าไปหาเพื่อนด้วยนะ <laughs> ไม่รอแล้วแหละพวกแก <laughs> ตายแน่ๆ เราต้องใช้ทั้งสองอันละ
กูจะไม่รู้ราคาร่างกับทำงานที่ให้คน
ไม่ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ เรียบร้อย
อา dude มันเหลือคนเดียว หายไปไหนวะ
ตรงฐานเรา
จี้สิงสิงใส่ใส่
เรียบร้อยป่ะ again
โอ้พันห้าร้อยโอ้พันร้อยโอ้สาม
ไม่น่าจะแค่สองตาก็พอโอ้สองสามพันห้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อันนี้ก็เกินสามพันห้า
โอ้ตั้งแต่คิวรวมกันสิบเอ็ดเลยนะเว้ย
เออว่ะ
เยอะมาก
เอาว่าวันนี้อาจจะมาแค่สองตาก็พอนะฮะ
พันมึงกินไปแล้วยี่สิบนาที
อันนั้นคือเรากะปั๊มคิว <laughs>
อาตานี้มีแฮกก็จบเลย
ถ้าตานี้มีแฮกก็จบเลย ก็บูมก็ตัดต่อ ง่ายไหม
โอ้มาเป็นซอมบี้
อ่าคือซอมบี้ อ๋อ ปิงปิงปิง
โอ้
ยาหัวโตบรึบ
ตัวเท่อุ้ยขอกินตัวเท่เลยคนคางคก
<laughs> โอ้ยมองทางไม่เห็นไปทำร้ายตัวเองทำไมวะเนี่ย ไม่เข้าใจ
ตาโตเอามาหัวโตไม่พอตาก็โตเท่าด้วย
อ๋อ
โซอัคลีชีโซอัคลี
ทางไหนก็จะไปก่อนตรงนี้ไปตรงนี้ก่อนดีกว่าโอ้มีคนหัวโตเหมือนเราด้วย แต่เราไม่สน I don't care นักกีบอลตรงนี้ค่อยแล้วกันเอาตรงนู้นให้รอดก่อน อ๋อโอ้โห เฮ้ยบึ้มแน่ๆ อู้อุ้ยบึ้มอันนี้บึ้มจริง
บอมบอมบอ
โอ้
บอมบอ
ระวังนะบั๊กนะ
บอมบอ
เออวาร์ป
โอโอโอ คือส่วนนี่คือคางคกยักษ์ ตัวเทพแบบเวอร์ชันยูเวอร์ชันแล้ว โอ้โอ้
โว้ยกับล่วง อืมเก็บเรียบร้อย
ไอ้ชั่ว น้องเราต้องการวิกสปอร์ตดู
ไม่ไม่ได้ได้
ไปได้
ไม่รู้ อืม สีฟ้าต่อไหมสีฟ้ายังไม่ต่อแสดงว่าตรงนั้นเพชรเยอะชัวร์ ขุดรอเลยแล้วกัน เออเรามาขุด lucky block รอดีกว่างำงำงำอืมเหล็ก งำงำงำ snowball อู้ บาร์ headshot อู้อู้ติด
หน้าตาคางคกหน้าหน้าตามันก็น่า
ติดบล็อก อืม โอ้มีคนได้ดาบน้ำแข็งด้วยอืมหนึ่ง
ใครอ่ะ
สีฟ้า โอ้ยเย่ว้าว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 ไอ้นี่แรง เขาเล่นแรงอ่ะเขาเล่นธนูอ่ะผมเล่นแค่ snowball เอง
โอ้โหมาร์คมันเป็นตัวน่าดูดมากมันเป็นตัวใหม่ด้วย ที่เป็นแบบนั้นด้วยนะ ว่าจะทำไง แล้วแล้วทำไมมันมีอาร์โซโตวนเวียนอยู่สองตัววะ
อืม แพ้แน่ๆเลยคานี้
คิดว่ามึงคิดคนเดียวอ่ะ คิดว่ามึงคิดคนเดียวกูก็เหมือนกันแน่แน่ๆ
นั่งด้วยสิ
นะ
ไม่มีชุดเกราะนั่งด้วย
แพ้แน่นอนตานี้ เอฟ เค โอ หนึ่ง
โอเคเพชร drop แล้ว โอ้มีกระทะคุณแม่นีโม่เดินออกมาจากฐานด้วยนะ โอ้ว้าว วิ่งกลับไม่สู้ดีกว่ากระทะแม่นีโม่นะอันตรายเกินไปรับไม่ได้
แพ้แน่ตานี้ ว่าไง
แพ้แน่ๆ โดดโลกไปมึงอะ
เดี๋ยวกูโดดไปทางเชือดมึง
ใครบอกโดดแล้วจะซิกแซกทำไมล่ะไอ้หนุ่ม โอ้ยห่ำเอ้ย
อ้าว
อุ้ยเจ็บแม่นมากมึงอะ
อ้าวอะไรดูนี่ว่ามึงจะแม่นอีกไหมฮะ We don't care
โอเคเรามีเทียเพชรแล้วอ่ะ
ไอ้เพื่อนพวกกู
อ๋อ ยังโดนเลยเหรอ
เพื่อนพวกกูโดดลูกทำไม
อ๋อกูรู้แล้วโอ้ my god
โอ้ my god โอ้ย Oh no lucky arrow lucky arrow
ไม่สน we don't care
กูแคร์แต่กูแคร์กูแคร์ไง
don't care
ไอ้เหี้ยแม่งถ้าไม่ได้ lucky arrow แล้วมาด้วยของดีพวกกูโอ้ bravo dude พวกมึงแม่งมาทั้งตี้เลย
โอ้ไม่รอดโอ้
โอ้ ไอ้พวกเหี้ย อ้าไอ้ป๊อป
เฮีย ลงดีกว่า
มาพวกกูแพ้แล้วเว้ย อุ๊ยเอาเกียร์สาม
ถ้าเกิดไอเชียนั้นไม่ลาดเพชรกลัวนะมีโอกาสวับได้ถ้าเกิดมันลาดก็
ที่จริงกูดูกูก็รู้แล้วแพ้แล้วแต่แค่กูต้องการยูวิชา รู้มันต้องการความเขียว
ไม่มันจะเอาเพชรไปดรอปวะเฮ้ยอย่านะ ไม่ต้องการเพชรมาให้กูก็ได้นะ เอาล่ะ มีเวลาตั้งตัวน้อยแฮะแค่ที่อันเหรอ
ฮะ อ๋อ
โอเคห้าสิบละ
เอาเร็วรีบวาง
วางอยู่วางอยู่
มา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 คุณแนะนำว่าให้วางตรงเทียนเจนนี้เพราะผมกูอยู่ตรงนี้มากกว่า
อ่ะวางละแล้วตรงนู้นก็ทุบแม่งเลย อืม
I'm so scary มากเลยนะตอนนี้เนี่ย พวกคุณนุ๊บสุดในแถวๆนี้เลยเฮียพวกคุณจริงเนี่ย
พวกกูต่ำสุดในห่วงโซ่อาหาร
แน่นอนนะพวกกูต้องรีบคุมหัว
แต่มันคุมหัวเทียเจนไม่ได้
นะ ไม่ต้องคุมหัวเกียร์เจนถ้าคุมหัวอยู่กูปลอดภัยจากไอ้พวกธนูหน้าหี ไอ้ตกแขก
เดี๋ยวนะดูก่อนว่ามันลงไหนวางตรงนี้
พลังสีพลังมากเลยแบบนี้มาก่อน เฮ้ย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 
โอ้พระเจ้า พระเจ้าทรงโปรดก็อดเพิร์ดมาให้ ทรงเมตตาพวกเรา
อยากรู้ไหม black black no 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 no
โอ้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 ไอ้นี่เกิด
this is come here come here boy
อยู่ในฐาน เดี๋ยวพวกกูซบๆแน่
Oh no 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 no
เว้ยวางดิเหี้ย
มึงโดนฮูเร่แน่เอ้ยเอ้ยมามามาฮูเร่ ฮูเร่ ฮูเร่ฮูเร่ไหมล่ะมึงฮูเร่ฮูเร่
เดี๋ยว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 เฮ้ย
ดีใจหน่อยสิ
แท่นมึงหาย
ดีใจหน่อยเออไม่เป็นไรวะ
แท่นมึงหาย
ฮะ
ไอ้เหี้ยแท่นที่มึงโดนระเบิดหาย
อะไร
แท่นมึงอะดูดิหายไปแล้ว
ไอ้นั่นไอ้แท่นมึง ท่านวางตรงนี้ตรงนี้ แรงมันโดนลิฟต์ที่ส่งของกับระเบิดไป บูม แม่งมันใกล้ตายเลย ขนาดมันใกล้ตายเนี่ยกูยังฆ่ามันไม่ได้ เอาดิเดี๋ยวเตลเตลมัน Get him Get him
โอ้เลือด เลือดอุ้ยเกือบ
Get him ถ้ามันมัน นั้น โอ้ยโอ้ยมามันมามันมา
โอ้โอ้มันแพ้โอ้มันทำลายมันทำลายหมดเลย
นี่โอ้โอ้ชิบหายแล้ว
โอ้ตายตายแพ้แพ้ อ่ะ
โอ้ แหละ
โกงจริงกับไอตัวนี้
ไม่มันใส่เอฟเฟกต์
ใช่ใส่เอฟเฟกต์
มา
อ๋อ
กูว่านะหนีเถอะ
เอออยู่ไม่ได้แล้วความจริงเนี่ยอ่ะ
กูยังมีสายใจห่วงใยจากมันอยู่ กูไม่ห่วง
ไปแล้วไม่อยู่แล้วเว้ย
โอ้ยทางตัดขาด ไอ้เหี้ย ใช้มันและสุดรสมันและ run dude get out มันเร็วมากเลยพี่
โอ้โห
เยอะมากใช่ไหม
ไอ้เหี้ยมันอยู่นู่น
อ๋อ dude stupid อ๋อ มาร์คเร็วๆรีบหนี
หนีอยู่หนีอยู่
เป็นความหวังของชาติแล้ว
อ๋อมันได้อย่างงี้ดิ เออชิปเป้งละออกมาไงก็กลับอย่างนั้นถือวะ โอ้โอ้ยคุยคุยคุย ชิปเป้งละ อ่ะ
Why are we still here? Just to suffer?
ปุ๊บ
จะรอดไหมเนี่ย
ลืมดูทางไอ้เหี้ย เฮ้ยแต่สองพันกว่าแล้วนะมันเป็นไปได้ไงวะ
อะไรไอ้เหี้ยแล้วแม่งก็มีดักซดตลอด
ดูเดี๋ยวตอนนี้ตัวจะพลิกสถานการณ์ได้ไหมแต่พวกกูไม่ได้อัพเทียร์น่าจะพลิกไม่ได้
เฮ้ยใครจะรู้
โอ้ยลักกี้บอกให้ทับหัวมึง
กูไม่สนเลยเว้ยถ้ากูได้พัฒนากูรู้ โอ้ย
มันเจอมึงโอ้มันวาร์ปมาแล้ว
อ้าว dude dude you stupid โอ้
มีเขียวมันรู้พิกัดมึงแล้วไอชิปเป้งละ
เคี้ยวเหมือนกัน อ้าว
บุ้งว้าวตึ๊สโอ้ยสี่พัน damage เลยนะเว้ย เฮ้ยโซตรัสมาว่ะ
สุตรสสุตรสสุตรส
โอ้โอ้โอ้
ใครกล้าโดดลงมาหากูมึงก็มาอีดอกทอง
มันยิงเลยล่ะมันไม่โดดโอ้โห โดน โอ้ยที่มันเริ่มเล็งหัวลง <laughs> ไม่อยู่แล้ว <laughs> อยู่ไม่ได้ อย่ามาหากู อย่าเข้ามาใกล้กูไอ้เหี้ยมันบินตามมึงไปยิงเลย
โอ๊ยมึงจะยิงตูดกูอีกนะไอ้เหี้ยนี่ มึงแค้นอะไรกูมากไหมวะ
เฮ้ยมัน
บอลลูนบอลลูนเร็วๆโอ้โห อัพอัพเก็บไอ้นี้เก็บโล่ไอ้เหี้ยกูไม่เคยเห็นความสนใจของโล่แต่ตอนนี้กูรู้แล้วว่ามันดีแค่ไหน
เฮ้ยมันวิ่งมาแล้วโซตรัสวิ่งมาแล้ว
รถโรส ชิคารุ
โอ้โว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 ้
You Sotros, you Sotros.
ตบเป๊ะ วางหนึ่ง เสร็จกูแน่ว้าวกรึก
ชิคารุ
เลส
No, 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 no.
เฮ้ย เฮ้ย
อ้า
ตายเถอะปึ้ง
สองพันเก้า สามพันหก
อยู่ได้นานยิ่งได้ยินได้เยอะผีเยอะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ
เขียนตัวใหม่
ไม่ใช่เกลียดตัวใหม่ วันนี้ก็มีประมาณนี้นะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรมากเพราะตอนนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะทันลงนะส่วนอ่า อ่าเป็นแมปแนว horror เป็นของ Backroom ก็ผมเข้ามาได้ไม่รู้ทำไมสำหรับวันนี้ไม่มีละวันนี้ไปก่อนดีกว่า